จะไปช่วยตอบเสริมอาจารย์ตูนตรงคนที่ท่องตัวบทแล้วจำไม่ได้ ฝึกทำข้อสอบแล้วก็ยังจับประเด็นไม่ได้นะครับ นี่แหละ ผมจะตอบว่า คุณมาถูกทางแล้วครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้นักเรียนเจอในตอนต้น ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่แล้วไปทำตามที่บอกเนี่ย ทุกคนกำลังได้ผลลัพธ์อย่างที่ผมต้องการแล้วนะนักเรียนไปปฏิบัติงานใช่ไหมครับ อ่านหนังสือไปเต็มที่ พอถึงเวลาปุ๊บมันเป็นการปรับใช้อีกรูปแบบหนึ่งเราคิดไม่ทัน เพราะเราไม่ได้ฝึกฝน ซึ่งไม่ใช่ความผิดครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นใช่ไหม เราเพิ่งมาเริ่มท่องมาตรา เราเริ่มรู้ตัวว่า มันยังจำไม่ได้ นะแต่ให้เข้าใจว่าเวลาเราปรับใช้ไม่ทัน เวลาเรายังจำมาตราไม่ได้นะทำไมมันจำได้ช้าจัง ให้เข้าใจว่ามันคือกระบวนการตามปกติ นะซึ่งปกติแล้วอ่ะมนุษย์เนี่ยมันจะมีพัฒนาการของสมองครับ ในช่วงเวลากลางคืน นักเรียนใจเย็นๆ สิ่งที่ทำไปวันนี้แล้วมันไม่ได้ผลน่ะมันไม่สูญเปล่านะมันจะมีพัฒนาการของมันในวันรุ่งขึ้น งั้นในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะเน้นปริมาณไม่ได้ เช่นเราตั้งใจเอาไว้วันละ สามถึงห้า มาตรา สมมตินักเรียนวันนี้นักเรียนพยายามทำทำตั้งแต่เช้าเลย มันทำไม่ได้ แต่ทำทำไปเถอะทำทีละนิดทำทีละหน่อยนะและวันถัดไปรุ่งขึ้นตอนเช้า ให้ซ้ำอีกรอบ โปรดสังเกตดูว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น ใจเย็นๆนะครับนี่คือเทคนิคที่ผมใช้เลยนะ ผมจะบอกตัวเองว่ามันคือเรื่องธรรมดา นะนอนสักตื่นหนึ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ดีขึ้นนะครับถ้าเราสึกว่าเรายังไปไม่ได้ใช่ไหมครับและเรายังมีเวลาเหลือบางที ในช่วงประมาณสัก สองสาม วันแรกเนี่ยนักเรียนอาจจะยังไม่ต้องแบบไปกำหนดว่าโอ้ยอันนี้มาตราหนึ่งถึงมาตราห้าวันต่อไปมาตราหกถึงมาตราสิบอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับก็อาจจะเอาของของเดิมที่เคยทำไว้เมื่อวานอ่ะเอากลับมาทวน ตอนเช้าเชื่อเถอะเดี๋ยวมันจะค่อยๆนะครับมีวิวัฒนาการของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเองนะครับให้บอกตัวเองอย่างนี้ครับเดี๋ยวนอนหลับไปตื่นหนึ่งขึ้นมามันก็ดีขึ้นแต่นักเรียนเนี่ยจะต้องไม่ยอมแพ้แล้วก็จะต้องเอ่อไม่โกงตัวเองนะอย่างเช่นเรื่องข้อสอบเก่าอย่างเงี้ยนักเรียนต้องพยายามบีบคั้นตัวเองให้ฝึกวินิจฉัยก็คืออ่านโจทย์ไปปุ๊บเอามือปิดก่อน ผมให้นักเรียนเนี่ยโกงตัวเองได้แค่เปิดตัวบทตอบตอนซ้อมไม่ถือว่าผิดนะอ่ะเปิดตัวบทตอบปุ๊บเพื่ออะไรเพื่อนนักเรียนจะได้รู้ว่าขนาดเปิดตัวบทยังตอบผิดเลย <laughs> แล้วตอนในห้องสอบอ่ะไม่มีตัวบทจะได้รีบไปท่องตัวบททันไหมอ่าพอตอบปุ๊บผิดอ่าผิดเนี่ยให้ดีใจ
อืม
ไม่ใช่ให้ท้อใจเพราะผิดตอนนี้เวลาเรากลับมาเจอใหม่อีกรอบ เราไม่น่าจะผิดซ้ำนะ อ่าเราก็พักพักมันไว้นะครับนอนหลับสักตื่นนึงนะไอ้ระหว่างนี้ไม่ใช่ทำเสร็จนอนเลยนะ <laughs> ก็คือระหว่างนี้เนี่ยก็ไปทำอย่างอื่นไงก็ไปเรียนนะครับเอ่อก็ไปทำอย่างอื่นนะครับแล้วก็ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะลองเอาข้อสอบเก่าๆที่เคยทำลองเอากลับมาทำนะหรือนักเรียนจะวัดผลง่ายๆเลยก็ได้เช่นข้อสอบเก่าข้อเดียวกันที่เราเคยวินิจฉัยเอาไว้เมื่อวานเนี่ยเราลองเอาวินิจฉัยวันนี้อีกรอบหนึ่งนักเรียนจะเห็นพัฒนาการตัวเองทันทีว่าไอ้ประเด็นเนี่ยที่เราเคยพลาดอ่ะมันเกิดอาการเรียกว่ารู้ทันแล้วนะ
อืม
นั่นแหละนี่คือพัฒนาการแล้วนั้นนักเรียนกำลังมาถูกทางแล้วนักเรียนแค่ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับที่ผมย้ำมาเสมอว่าที่ให้ทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อให้นักเรียนเห็นไงเห็นว่าที่เราอ่านมาเข้าใจอ่ะพอถึงเวลาใช้จริงอ่ะมันไม่พอมันจะต้องจำได้อย่างแม่นยำแล้วก็มันจะต้องปรับใช้นะครับได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำซึ่งมันต้องอาศัยประสบการณ์ประสบการณ์ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เคยผิดพลาดมันตรงกันข้ามประสบการณ์แปลว่าสิ่งนี้เราเคยเจอมาแล้วเคยคิดมาแล้วเคยวินิจฉัยมาแล้วบางทีอาจจะถูกเลยบางทีอาจจะพลาดนะครับแต่ว่ามันก็แค่เป็นการซ้อมไงมันก็เลยเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่าอันนี้ให้กำลังใจทุกๆคนนะ
อืม
สรุปสั้นๆนะครับคือถ้าเวลาท่องหรือวินิจฉัยหรือทำแล้วมันทำไม่ได้ใจเย็นๆนะครับเปลี่ยนกิจกรรมวันรุ่งขึ้นลองทำใหม่อีกรอบสังเกตดูยังไงยังไงมันก็ดีขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันก็จะคล่องมากขึ้นนะเช่นโอ้วันละหนึ่งมาตราจำไม่ได้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มไปเองครับระบบสมองเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยยูต้องทำสิ่งนี้นะหมายถึงสมองนะ <laughs> สมองของเราอ่ะจิตของเราจะรู้ว่าเฮ้ยคุณต้องจำมาตราให้ได้นะเพราะในห้องไม่มีตัวบทนะนี่มีตัวบทยังตอบไม่ได้เลยอย่างนี้ไปไม่รอดนะที่อ่านหนังสือมานี่เสียเวลาเปล่าไม่มีอะไรเกินไปกว่าการทำบ่อยๆแต่ว่าคือไม่ทำบ่อยๆไม่ได้หมายความว่าอ่านไปเรื่อยๆนะไม่ใช่นะคือถ้าจะจำก็ต้องก็ต้องท่องก็ต้องพูดก็ต้องเขียนมันถึงจะจำได้ฝึกทำข้อสอบมันก็จะช่วยได้นะฮะ
อืม อืม ใช่ คุณกนกวรรณมีเทคนิคในการอ่านข้อสอบยังไงให้รู้ประเด็นที่โจทย์ถามไหมคะ
อืม
อ่าอันนี้เพิ่งสอนเรื่องคิดข้อสอบไปอย่างแรกคือเราก็ไปดูคำถามก่อน
ครับ
ว่าคำถามเนี่ยเขาต้องการถามอะไรอ่าส่วนจริงๆคำถามเนี่ยบางทีอาจจะมีแค่สองคำถามแต่มันจะมีประเด็นซ่อนอยู่ระหว่างทาง
อือฮึ ครับ
แบบนี้การที่เราจะเจอประเด็นซ่อนที่อยู่ระหว่างทางต้องอาศัยการฝึกทำข้อสอบเก่า
อืม
พอเราฝึกทำข้อสอบเก่าเราจะรู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยเวลาเขาเฉลยธงมันมีประเด็นนี้ซ่อนอยู่ด้วยนะเราต้องตอบประเด็นนี้ด้วยนะนะคะแบบนี้เราก็จะจับประเด็นได้จากเหมือนกับจากหลุมพรางที่เราเคยเจอที่เราเคยหาไม่เจอแล้วเราไปเจอในตอนที่เราทำดูเฉลยธงอ่ะเราก็เจอแล้วอ๋ออันนี้เราตกไปมันก็จะเริ่มค่อยๆจับประเด็นได้เองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
อืมอาศัยการฝึกฝนค่ะหนึ่ง
ครับเดี๋ยวขอเสริมอาจารย์ตัวนิดนึงคือ
อืม
การจับประเด็นนะครับ มันคืออีกหนึ่งทักษะ
อืม
มาถูกทางแล้ว ไม่มีอะไรมากไปกว่าการทำซ้ำนะ อ่านวันนี้ปุ๊บ อ้าว จับประเด็นไม่ได้ก็ดูธงนะครับ ก็คือตอบไปมั่วๆก่อน แล้วก็ไปดูอ่าตอบผิด ลองทำใหม่นะถ้า
อืม
ถ้าจะวัดตัวเองว่ามันมีพัฒนาการไหมอ่ะ ให้ทำข้อเดิม ว่าข้อเดิมเราจับประเด็นได้ยัง ถ้าข้อเดิมเราจับประเด็นได้ ก็ให้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีพัฒนาการแล้ว
อืม
นะ เราค่อยข้ามไปไปข้อใหม่ ไปข้อใหม่ มันก็อาจจะเจอสถานการณ์เดิมก็ไม่ต้องเสียใจ มันคือเรื่องธรรมดา ทำไปเรื่อยๆทุกวัน ที่จริงทำทุกวันเนี่ย หนึ่งสัปดาห์นักเรียนจะเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้นเองนะ เปรียบไปเหมือนกับอะไร เหมือนอาจจะเป็นหญิงสาวน้อยนะครับ ที่แบบ เอ่อ นะ ไปเจอชายหนุ่มนะครับ เอ่อ พูดอะไรต่างๆ แล้วก็นึกว่าเขาจริงใจไปซะหมดนะครับ พอเริ่มโดนโกหกบ้างนะครับ เดินโดนดุบ้าง โดนทำไม่ดีบ้าง ก็สาวน้อยคนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้น ว่า อ๋อ เวลาชายหนุ่มบอกว่าคิดถึงเนี่ย แล้วบอกให้ไปหาที่ห้องเนี่ย ความจริงมันคืออะไรกันแน่ นี่ขอฉีกนึกออกไหม <laughs> นะครับ ถ้าเป็นแบบสาวน้อยแบบ เออ แบบใสๆนะ เออ เขาบอกโอ้คิดถึงจังนะ ก็นึกแบบใสๆไง ปรากฏเขาชวนไปห้องเนี่ย ถ้าใครโตมาระดับหนึ่งก็จะเริ่มเข้าใจ อ๋อ ไอ้นี่มันคิดไม่ดีไม่ร้ายกับฉันแล้วนะ อ่า หรือเขาบอกว่า คือ คือเหมือนกับ ถ้านักเรียนโดนหลอกบ่อยๆนะครับ แต่โดน โดนหลอกโดยข้อสอบอะนะ แรกๆมันก็รู้ไม่ทันหรอก เดี๋ยวสักพักก็รู้ทันเอง อ่า มันจะเกิดความระมัดระวังเข้ามาเองนะฮะ
อ่ะ